สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีจัดงานพิธีมอบโล่และเกียรติบัตรแก่ผู้ร่วมกิจกรรมต่อกระทรวงวัฒนธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายกองเอกปราโมทธัญพืชรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธาน โดยมีผู้เข้ารับโล่และเกียรติบัตรจำนวน สามสิบสี่ ราย ได้แก่การยกย่องชุมชน องค์กรและอำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบหก โล่ เกียรติบัตร โครงการพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมของชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร เที่ยวชุมชน ยนต์วิถี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ได้รับเกียรติบัตรจำนวน สาม ชุมชน โครงการรักผ้าไทย รักความเป็นไทย ส่งเสริมลายผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัดอุดรธานี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับเกียรติบัตรจำนวน สาม ราย โครงการคัดเลือกผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรมระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับเกียรติบัตรจำนวน สาม ราย โครงการโรงเรียนดนตรีไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับโล่และหนังสือโรงเรียนดนตรีไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สอง โรงเรียน โครงการวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดอุดรธานี วัฒนธรรมวินิต ได้รับเกียรติบัตรจำนวน หนึ่ง ราย และกิจกรรมประกวดเรียงความบทกลอนเทิดพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับเกียรติบัตรจำนวน หก รายค่ะ
บ้านหนองแดง วิทโยดม เรียนเชิญครับ เรียนสตรีราชินูทิศ เรียนเชิญครับ บันทึกภาพหมู่ประเภท